ข้อ 3 รูปสามเหลี่ยม B R T ให้ระบุฐาน มุมที่ฐาน มุมยอด ด้านประกอบมุมยอด ฐานในโจทย์บอกมาก็คือส่วนของเส้นตรง BT ตอบโดยใช้สัญลักษณ์ ส่วนของเส้นตรง BT มุมที่ฐาน ฐานคือส่วนของเส้นตรง BT มุมที่ฐานก็จะมี มุม B T R เขียนโดยใช้สัญลักษณ์มุม B T R ต่อไปก็จะเป็นมุม B ก็จะอ่านได้ว่ามุม T B R และมุม T B R มุมยอดคือมุมที่อยู่ตรงข้ามฐาน ฐานคือส่วนของเส้นตรง BT มุมที่อยู่ตรงข้ามฐานก็คือมุม R ก็จะอ่านได้ว่ามุม B R T มุมยอด มุม B R T ด้านประกอบมุมยอด มุมยอดคือมุม R ด้านประกอบมุมยอดก็คือส่วนของเส้นตรง BR ส่วนของเส้นตรง BR อีกเส้นหนึ่งมุมยอดคือมุม R ใช่ไหมคะ เราตอบ BR ไปแล้ว อีกเส้นหนึ่งก็คือส่วนของเส้นตรง TR และส่วนของเส้นตรง TR อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ